ทดสอบความเร็วการแสดงภาพของ VGA to HDMI ที่มี SCALER และไม่มี SCALER ครับ จอทางซ้ายจะเป็น converter ที่มี SCALER ในตัว ส่วนจอทางขวาจะเป็น converter ที่ไม่มี SCALER ในตัว จากการทดสอบจะเห็นว่า จอทางซ้ายในการสลับสัญญาณ ภาพจะแสดงผลได้เร็วกว่าจอทางขวา เพราะว่าตัว converter จะมีการสเกลความละเอียด output ออกไป ซึ่งจะสามารถทำให้จอแสดงผลได้เร็วขึ้น ส่วนจอทางขวาจะไม่มี เพราะนั้นการแสดงผลก็จะช้ากว่านะครับผม